ตอนนี้บ่าย 3 โมงนะพี่น้อง บ่าย 3 โมง ของวันอาทิตย์ เงียบสงบเลยค่ะพี่น้อง เงียบสงบค่ะ โอ้โห ว้าว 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 เงียบสงบมาก ทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งไปเสียแล้วนะคะ พวกนก พวกหงส์ พวกเป็ด พวกสัตว์น้ำไปแล้ว เหลือแต่ปลาอยู่ใต้ทะเลลึกนี่แหละค่ะพี่น้อง ปลาบ่มีปัญหาค่ะ พอลึกลงไปก็เป็นน้ำธรรมดา ปลายังอยู่คือเก่า ไม่ใช่ปัญหา นี่คือความสวยงามของหน้าหนาวจ้ะพี่น้องคะ ความสวยงามของหน้าหนาว <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ย นี่ ชมสักหน่อย ชมสักหน่อยก่อนที่เขาจะไป พระอาทิตย์ลับฟ้า ยังบ่ทันลับจ้ะพี่น้อง เพิ่งจะบ่าย 3 โมงเอง เดี๋ยวจะไปต่อ ไปต่อ ไปต่ออีกทะเลหนึ่ง อีกทะเลสาบอีกหนึ่งอันเนาะ ถ้าอันนี้มันบ่เป็นน้ำแข็งเหมือนกับมีหิมะเด้พี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นน้ำแข็ง โอ้ บ่แม่น อันนี้หิมะปะนะ อันเป็นหงส์อะแม่จ้า แต่บัดนี้มันเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว นกกับหงส์ก็เลยหนีหมดละจ้ะพี่น้อง อุ้ย หงส์หนีหมดแล้ว นกหนีหมดแล้ว นี่คิดอยู่เรื่องว่าอันเวลานั่นนะ กวางป่ากระต่ายป่าหรือนกป่าเขาจะกินน้ำใส เขาก็ต้องกินน้ำแข็งนี่นะ เอ้ย กินนั่นหิมะนี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปต่อจ้ะพี่น้อง สวยงาม สวยงาม สีแหม เนี่ย ขับมา ณ ที่สูง ยังไปบ่ได้พี่น้อง มองเห็นหมอกอะจ้ะ ไหนล่ะ มีไอหมอกขึ้นมาจากอันนี้ เห็นบ่เนาะ ตรงนี้บ่เห็น ตรงนี้บ่เห็น แต่ตรงนี้สิเป็นไอหมอกขึ้นมา ไหนดูซิ ซูมได้ปะ สิเป็นไอหมอกขึ้นมาขาวๆ ละอองหมอกขึ้นมา ใช่ เห็นไอหมอกนี่พี่น้อง แต่ว่าอ่อนๆ นะนะ เห็นอ่อนๆ นะนะ โอ้ยอะ ไปละ มาทะเลสาบอีกแห่งหนึ่ง แห่งหนึ่ง แห่งหนึ่ง พี่น้อง เงียบสงัดเลย ไม่มีหงส์ ไม่มีเป็ด ไม่มีตัวอะไรเลย เพราะหยังรู้ปะ โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs> มันน้ำเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว มันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วจ้ะ โอ้ยเนาะ เงียบเด้ เงียบเด้ เหงาเด้ โอ้ย เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว <laughs> มีคนลงไปย่างเลยนะพี่น้อง เห็นปะ มีคนลงไปย่างเล่นในทะเลนี่นะ <laughs> ย่างเล่นอะ กล้าๆ กลัวๆ ได้ เพิ่นย้านมันแตกอะเนาะ แต่ว่าหัวมันน่าเป็นน้ำแข็งได้ระดับใด โอ้ ตั้งแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นกะ คันมันน่าเป็นน้ำแข็งคักๆ เพิ่นกะขับรถลงไปเล่นในนี่ได้อะพี่น้อง ฮะ สิบอกหอย สิบอกหอย สวยงาม นี่เห็นบ่ บ่าย 3 โมงครึ่งมันก็มืดจังซี่แหละพี่น้อง มันมืดแล้ว โอ้ย ยังมีคนมาหมาจูง เอ้ย จะหมาจูงอะ จูงหมาย่างเฉยแหละ อุ้ย มื่นขนาดพี่น้องเอ๋ย มื่นขนาดเลย มื่น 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 ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว น้ำแข็งหมดแล้ว ผ่าน หาย นี่จ้ะ เพิ่นเป็นครูสอนหมาพี่น้อง พาหมามาเล่นบ่ อันน่ะ อ้าว อ้าว จะสะแลนกลับมาหาข่อยเด้อ หมาใหญ่ข่อยย้าน โอ้ย มองไปไกลๆ พุ้นเห็นอันหมอกกำลังขึ้นพี่น้อง เอ้า อุตตาลูกตกน้ำ เป็นน้ำแข็ง บ่เป็นน้ำแข็งหมด <laughs> เอ้า เอ้า อุ้ย มันบ่ได้เป็นน้ำแข็งหมดเด้อ หล่าเอ้ย คำแพงเอ้ย พู้นมองไปไกลๆ เป็นทะเลหมอกพี่น้องเนาะ ทะเลหมอกกำลังสิขึ้น โอ้ เป็นทะเลหมอกขึ้นจากหิมะ เกิดจากน้ำทะเลก็เป็นนะ หมอก ทะเลหมอก กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย หนาว ไปเบิ่งอีกทะเลสาบอันหนึ่งที่ใกล้บ้านที่สุดว่า มื้อนั้นเห็นหงส์ หงส์ยังอยู่ไหมจ๊ะ จั่งซี้นะ น้องหงส์อยู่บ่ ถ้ามันเป็นน้ำแข็งหมดจั่งซี้ หงส์ก็หนีเด้อค่ะพี่น้อง หงส์ก็อยู่บ่ได้เด้อจ้า มา พี่น้องมาเบิ่งหงส์ หงส์อยู่บ่ กล้อง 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 โอ้ ปลา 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 โอ้โห ไปเบิ่งหงส์ หงส์ หงส์ โอ้ย หงส์ไปแล้ว อ่ะ เหลือสามตัวพี่น้อง น้องหงส์เหลือสามตัว เอา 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 หมู่เจ้าไปไสหมดนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล สามตัว สี่ตัว เอ้า จั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้ แม่เจ้า โอ้ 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 โอ้ย พี่น้องคะ น้องจ๋า น้องหงส์เหลือสี่โต ที่เหลือไปไสหมดเนาะบัดนี้ เนี่ยพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งเด้อค่ะ เนี่ย คนย่างไปเล่นอยู่เนี่ย เอ้ย ตายแล้ว น้องหงส์เฮ็ดจั่งใดคือ เนี่ยพี่น้อง ร่องรอยคนออกไปเล่นนะเนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วค่ะ เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว จะเห็นปะ คนลงไปเล่นเห็นปะ เนี่ย คนลงไปเล่นเนี่ย ป้าก็ย่างเด้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ป้าก็ย่างอยู่เทิงนี่นะ โอ้ พี่น้อง โอ้ นี่ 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 เบิ่งน้อง เหลือสี่โตพี่น้อง เหลือสี่โตค่ะ แต่ว่าอีกจำนวนหนึ่งไปไสแล้วบัดนี้ อันนั้นนะพี่น้อง อันมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วไหมพี่น้องขา อันอย่าให้ข่อยตกหล่นพัวลงไปนี่เด้อนี่ มันข่อยยืนอยู่เทิงน้ำแข็งแล้วจ้ะตอนนี้ ถ่ายลูก ลูก โอ้ จ้า ลูกจ้า นั่นน่ะพี่น้อง น่ะ เห็นบ่ ตอนนี้มืดแล้วเด้อจ้า บ่าย 4 โมงแลงล่ะ โอ้ย พี่น้อง หงส์นะ โอ้ โอ้ แตกแล้วพี่น้อง แตก แตก <laughs> น้ำแข็งแตก อู้ ข้อยได้ยินน้ำแข็งแตกแล้วพี่น้องคะ โอ้ย อุ๊ย ได้ยินเสียงเลยพี่น้อง เสียงน้ำแข็งแตกพุบๆๆๆเลย อายอะ นี่ น้องหงส์จ๋า หมู่เจ้าอัน มื้อนั้นป้ามาเบิ่งอะ เหลือ 10 โต มื้อนี้คือเหลือสี่โต หมู่เจ้าไปไสหมด แล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วน่ะ <sighs> เขาสิใช้ชีวิตจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง ฮะ มันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วไหมพี่น้องคะ โอ้ หลูโตนเด้ หลูโตนเด้ ฮะ อาหารเขาอยู่ใต้น้ำนี่เด้อจ้ะ ใต้ทะเลนี่เด้อพี่น้อง เขากินแค่สาหร่ายเด้อค่ะ หมู่เจ้าคือบ่บินหนีไปอยู่หม่องอื่นนะ ฮะ โอ้ย บ่เข้าใจเลย คือบ่บินหนี คือบ่บินหนี บินหนีไปอยู่หม่องอื่นก็ได้ ไปอยู่นำป่านำดงหม่องไหนมันอบอุ่นน่ะแหม โอ้เนาะ เนี่ยพี่น้อง ว่าหั้นป้าย่างลงไปฮอดหั่น เสียงน้ำแตกโป๊ะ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 เลยจ้ะ เพราะว่าป้าหนักกันแหม โอ้ย ย่างลงมาอีกกัน ฮะ ไหน ไหน แตกหม่องใด มึงกระทืบเบิ่งนะ อ๋อ บ่แตกพี่น้อง ยังหนักเลย บ่แตก บ่แตก เฮ้ย ตกใจหมดเลยว่าหั่น เสียงลั่นปุ๊บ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  เป็นนึงน้ำแข็งอะ น้ำแข็งใต้น้ำนี่จ้ะ แต่ว่าคนลงไปเล่นไกลเด้พี่น้อง พู้น คนลงไปเล่นไกลเลยจ้ะ เออ พู้นไป เหลียวไปไกลๆ มันกำลังเป็นหมอกขึ้นมาพี่น้อง เออ กำลังเป็นหมอกขึ้น กำลังจะเป็นหมอก สงสารหงส์อะพี่น้อง เนี่ย ป้าสงสารหงส์ เขาเหลือกันอยู่สี่โต ป้าบ่เข้าใจเลยว่าเป็นหยังจั่งบ่บินไปอยู่หม่องอื่นน่ะแหม นี่แหม ดูซบๆ เซาๆ ดูเหงาๆ เศร้าๆ จั่งใดนี่บัดนี้ ฮะ คือบ่ไปไส ก็คือบินได้อยู่ คือบ่บิน มันเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว มื้อนั้นป้ามามี 10 โตนะคะ มีโตอ่อนๆ นำ โตสีเทาอะ สีดำ มื้อนี้เหลือสี่โต คือบ่บินหนีไปอยู่ในป่าในดง อยู่หม่องที่มันนั่น ที่อบอุ่นน่ะแหม บ่เข้าใจเลยอะ บ่เข้าใจเลยอะ ป้าบ่เข้าใจอะ ป้าสงสารเขาพี่น้อง โอ้ยเนาะ สงสารเด้เนาะ สงสารเด้เนาะ โอ้ย เนาะ โอ้ย โอ้ย ข้อยก็หนาวจนว่า ตอนเนี้ย 10 องศาขึ้นมาแล้วเนี่ย หมู่เจ้าคือบ่บินหนี บินซะแม่ลูก โอ้ยเนาะ เหลือใจเด้ แค่นี้ก่อนนะจ้า บ๊ายบายค่ะ